กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าจ่อยก็สิพามาเฮือนที่ป้าจ่อยเกิดเนาะพี่น้องเลยเนาะ เฮือนกกเฮือนเข้าป้าจ่อยเนาะ เฮือนป้าจ่อยอยู่แต่น้อยจนใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คือเฮือนแม่ป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ ป้าจ่อยก็บ่ได้เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เฮือนแม่ป้าจ่อย พี่น้อง จ่อยก็บ่ได้ลงมาแต่เหิงเนาะ จนแตกเบิดเลยหน้าเฮือนเราพี่น้อง เฮือนหลังนี้ก็ตั้งแต่ป้าจ่อยหาเงิน ตั้งแต่ป้าจ่อยโสดพี่น้องเลยเนาะ ตั้งแต่ป้าจ่อยทันเอาลงบุญเนาะ หาเงินมาเฮ็ดเฮือนซ่อยเฒ่าแม่กันเนาะ ก็เฮือนเขา โอ้ย สังกะสีก็สิปลิวออกแล้ว ลุ่มๆ แท้ นี่เนาะพี่น้อง ครั้งแรกนะแม่ป้าจ่อยนะ เพิ่นมาสิปลูกให้ป้าจ่อยอยู่นี้พี่น้องเอ้ย แต่ป้าจ่อยบ่เอาเนาะ มันใกล้กันโพด มันติดกันแบบมันแคบพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าตะ จ่อยก็บ่ได้มาแต่เหิงพี่น้องเอ้ย เป็นโศกเป็นเหวบ่แล้วเนาะ เฮือนเราจนสิดุดลงไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เลยเนาะ นี่ก็เฮือนแม่ป้าจ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนที่ป้าจ่อยเกิดแหละพี่น้องเอ้ย อยู่แหละเนาะ เฮือนแม่ป้าจ่อยว่าสิมาเอาผักอีเลิศพี่น้องเอ้ยเลยเนาะ เฮือนแม่ป้าจ่อยมีกกกล้วยพี่น้อง เพิ่นปลูกกกกล้วยเนาะ ปลูกกกกล้วย กกอันนี้พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยบ่มีกุญแจเข้าเฮือนเนี่ยพี่น้อง ก็ชุบชมเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มีเงินแล้วก็อยากม้าง เอาตัวนี้ไปไว้อยู่นาแล้ววะ ตัวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เซสิดมเลย ป้าจ่อยบ่ได้มาแต่โดนนะพี่น้อง มาก็เพราะว่าไปนาเลย เพราะว่าแม่เพิ่นอยู่นาเนาะ ว่าแม่เพิ่นอยู่นา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอนอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ใบบางยมของจูนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยเลยเนาะ โอ้ จ่อยว่าสิไปเอาผักนางเลิศพี่น้องเอ้ยเลยเนาะ จ่อยสิมาเอาผักอันนี้พี่น้องเนาะ ผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย เมือกินกับแม่มดแดงเนาะ ป้าจ่อยเลยได้มาเฮือนแม่ป้าจ่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แต่ป้าจ่อยอยู่ตั้งแต่เกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เลยเนาะ มาแต่เก่าป้าจ่อยก็มีแต่ล่วงไปนาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนนี่บ่ได้อยู่เนาะ มีแต่น้องชายนอนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ป้าจ่อยตั้งแต่ป้าจ่อยขึ้นเฮือน ป้าจ่อยก็บ่ได้มาอยู่พี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มา บ่ได้ค่อยมาพี่น้องเอ้ย เด็ดเอายอดผักนางเลิศก่อน แกงใส่หอยพี่น้องเอ้ย โอ้ หมาป้าจ่อยก็จักสิมานำเฮ็ดหยัง กล้วยแม่ป้าจ่อยเนาะ พี่น้อง มันหก ป้าจ่อยบ่อยากเข้าไปได้พี่น้องเอ้ย มันหกเนาะ ป้าจ่อยบ่ได้เอากุญแจมาพี่น้องเอ้ย เลยเข้าบ่ได้เนาะ ก็เฮือนแม่ป้าจ่อยพี่น้องเอ้ย จนชุบโทรมอยู่แต่นา มีเงินแล้วสิเอาตัวนี้ไปนาแล้วอะ ก็ตะกี้ก็ตั้งแต่ป้าจ่อยท่านน่ะมีผัวเนาะพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆซะ ตั้งแต่โสด ตั้งแต่ป้าจ่อยเฮ็ดงานบ้านพี่น้องเอ้ย หาเงินมาเฮ็ดเนาะ พอป้าจ่อยเอาผัวเอาหยังแล้วกะหาเงินเฮ็ดเฮือนเจ้าของเองพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ซ่อยแม่เพิ่นเนาะ เงินคำก็ให้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ โอ้ เฮือนหลังนั้นเพิ่นก็ก่อกำแพงอ้อมเนาะ ตะกี้น้ำมันสิเยิงมาทางนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่ของเพิ่นสูงกว่าเนาะ แม่ป้าจ่อยเลยไปอยู่นาพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกไปอยู่นาหลายปีแล้วเนาะ กกมะพร้าวป้าจ่อย ป๊าด มีแต่ฮังนกกระจาบ กกพร้าวบ่ได้ให้ลุงบุญมาขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย กับน้องสาว ตะกี้น้องสาวสองคนเนาะ เพิ่นก็มาอยู่ มานอนอยู่เฮือนน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องสาวผู้นั้นบางมื้อก็นอนนานำแม่ มื้อก็น้องชายมานอนอยู่เทิงพู้น พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ แม่ป้าจ่อยว่าเอาเด้อปี ปีอยู่ไสเนาะ มีแต่กกกล้วย ป้า ดอกไม้งามแท้พี่น้อง อ๋อ น่ะปีเนาะ ป้าจ่อยสิเอาอะไรพี่น้อง หาไม้มาต่อยเอาปีก่อน ป้าจ่อยอยากได้ปี เอาบ่เถิงพี่น้องเลยเนาะ เฮาก็บ่ได้เอาพร้าเอามีดมาพี่น้อง เฮือนป้าจ่อยพี่น้องเห็นแหละเนาะ เฮือนกกเฮือนเข้ากกที่เฮือนที่ป้าจ่อยนอนแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้นอนหลายปีแล้วเนาะ เพิ่นไปนอนอยู่นาพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เถียงเซเพิ่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ยามนั้นก็น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ บวมน้ำเบิด จ่อยบ่ได้มาแต่โดนๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ได้นอนเฮือนส่วนมากนะพี่น้องเอ้ย ก็ป้าจ่อยสิบ่มาเนาะ นี่ก็จนแตกจนชุบเบิดเลย เพราะยามนั้นน้ำมันท่วมเลยพี่น้อง มันก็เลยแตกพี่น้องเนาะ โอ้ สังกะสีเฮือนเพิ่นก็บึ้มอยู่ หน่วยปอกข้าวถึงหน่วยหล่นทับหัวป้าจ่อย <laughs> ก้อยตรงเต้งตรงเต้งอยู่ ก็คนกุบพี่น้อง มันคือเลิกออกนะนี่เนาะ จ่อยก็บ่ได้มาแต่เหิงนะพี่น้องเอ้ย นอนบัดใดมันก็ตกใจแหละ พัดบึ้มบึ้มเนาะ แต่เก่าป้าจ่อยมันไปนาก็บ่ได้ออกไปทางนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่ามันเป็นขี้ตมเนาะ เป็นขี้ตมแล้วป้าจ่อยเลยบ่อยากออกไปพี่น้องเอ้ย เก่าแบบว่ามันเป็นขี้ตม เป็นโคลน เป็นหยังเนาะ อ๋อ ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดกำแพงนะพี่น้อง จ่อยบ่ได้ลงมาแต่โลนโลนเลยเนาะ เฮือนแม่อยู่ เฮือนตัวเองเกิดอยู่ แต่ว่าเมื่อแม่เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนนะพี่น้อง อยู่ หมายถึงว่าแม่ป้าจ่อยเพิ่นบ่ได้นอนอยู่เฮือน เพิ่นนอนอยู่นาแหละ พอป้าจ่อยไปก็มีแต่ล่วงไปนานะพี่น้อง เฮือนนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้สู่นอน มันแบบจักจังใดพี่น้องเลยเนาะ มันคับมันแคบ เบิ่งทางเที่ยว ทางรถไถเราขึ้นลงมันยากนะ เราก็เลยนอนอยู่นาเราอะ มารถทงรถไถเราขับเข้ามันยากมันแคบเราอะ เราก็ได้นอนอยู่นาเลยพี่น้องเลยเนาะ เล้าข้าวเราก็เอาไปนาแล้ว เราอยู่นาเลยเนาะ อยู่เฮือนแล้วก็มีแต่กกกล้วยนะพี่น้องเอ้ย ป่ากล้วยกกมะยมเนาะ จ่อยบ่ได้เอากุญแจมาพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ป้าจ่อยออกไปอยู่เฮือนป้าจ่อย ป้าจ่อยก็เอากุญแจให้เฒ่าแม่เพิ่นเลย แล้วก็บ่ได้มีกุญแจหยังเนาะ แล้วก็มาก็บ่ได้ค่อยขึ้น มีแต่อยู่ตารางแบบนี้เนาะ บ่ได้ขึ้นเทิงเฮือนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย จ่อยก็สิเมือแล้วบัดนี้ ป้าจ่อยมาแต่นาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง ป้าจ่อยเลยมาแวะเอาผักอันนี้เนาะ แม่ป้าจ่อยว่ามีอยู่ในเฮือนน่ะวะ ก็เลยเมือเอา มาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือบัดนี้ เมือกินกับแม่เป้งมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเมือกันเลยบัดนี้ มื้อใดอันน้องสาวเพิ่นนั่นก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเทิงเนาะ ก็บ่ได้งามดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพบ่ได้ เพพังบ่เลย มีเงินเราสิม้างไปปลูกอยู่นา เราว่าบัดเรามีเงินเราสิม้างเอาเครื่องไม้พี่น้อง ปลูกอยู่นา เราว่า ไม้เฮือนกะมันสิได้พี่น้องเอ้ย น้ำเราก็ใช้กะบ่สมบูรณ์เนาะ น้ำเราก็ถังมันก็มันบ่ค่อยจะขึ้นนะพี่น้อง เราก็เลยแบบอาบน้ำ หย่มน้ำบาดาลอาบอยู่นา อยู่เฮือน ก็เลยบ่ได้มาอยู่เนาะ มาอยู่น้องชายป้าจ่อยเนาะ นั่นก็คุลงหมดแหละ ป้าจ่อยมากะสิได้พี่น้องเอ้ย มาแบบๆ แต่ก็เมือ บ่ค่อยอยากอยู่ทนเนาะ เพราะว่าเฮาเมืออยู่เฮือนเฮาแล้วอะ พอมาเฮือนแม่แล้วบัดคราวเดียวสินะ กับแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนแน่ เพิ่นก็อยู่นาพุ้นเนาะ ปิดฮั้วก่อนพี่น้อง ย่านงัวเข้าไปกินกกกล้วยแล้วเนาะ งัวก็เข้าอยู่ฮั้ว ฮั้วเพิ่นก็บ่ค่อยดีดอก กกพร้าวตะกี้สามสี่กกเนาะ เราบักกินยอดมันได้พี่น้องเลยเนาะ พอเฮาไปอยู่หม่องเฮือนเฮาแล้วก็ลึงแล้วก็บ่อยากมาได้พี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องไป เฮาก็สิเมือกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ จักมื้อก่อนสิมาอันบักเอากกกล้วย บักเอากล้วยแล้วมากินพี่น้องเนาะ ปีก็มีอยู่ แต่ว่าป้าจ่อยบ่มีอันว่า เอาพร้าลงมาพี่น้องเอ้ย เอามีดเอาพร้าลงมาสีนเอาเนาะ ก็เลยบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาบ่ได้ ไล่แต่ผักนางเลิศเนาะ มากินกับแม่เป้งมดแดง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้จ่อยก็สิพาพี่น้องเมือเฮือนแล้ว บัดนี้จ่อยก็ไปเนาะ ม่วง ได้หมากม่วง ได้ผักนางเลิศเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่อันป้าจ่อยไปต่อยไข่มดแดงแหละบัดนี้นะ มดแดงเพิ่นสิเอาแม่มันลงมาให้ป้าจ่อยเนาะพี่น้อง ป้าจ่อยคิดไว้แบบคือสิเป็นแบบนั้นเนาะ เฮาก็สิเมือกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อป้าจ่อยสิเมือแล้ว ป้าจ่อยก็สิบ่มีมือขับรถ ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเนาะ ที่บ่กดข้ามโฆษณาป้าจ่อย และป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี